จะไปไหนกัน
กูยังไม่เคยกินสักรอบ
เฟ้นไปไหน ไปกินอะไรบอกแม่ดิ
จ่ายตลาด
ที่เก่าเวลาเดิม
รอเขามาเช็ดโต๊ะก่อน
เก็บจานล้างใหม่ได้รอบหนึ่ง เบาๆเบา
ไหนบอกไม่กิน เดี๋ยวมันก็ละลาย
ๆเออ
หารซีเด้อ
ไม่อยากแล้วอิ่มแล้ว
พี่พิง มีทางอะไรมาบ้างพอแล้วใช่ไหม
กินหมดกันละหลายชาม
แม่พ่อยังไม่อิ่มเหรอ
เขาสั่งก๋วยเตี๋ยวชามเล็กอยู่